สามสิ่งที่กำลังจะเกิดในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้สำหรับชาวราศีพฤษภ เขาเรียกว่าเป็นปีแห่งความสำเร็จปีแห่งความมั่งคั่งชาวราศีพฤษภ กรุมหาสมบัติแตกที่ราคา จากที่เคยดีมากๆรุ่งเรือง กลับมาซบเซาแล้วในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ชาวราศีพฤษภชีวิตชะตาชีวิตจะกลับมา พลิกที่ราคารวยรวยมากกว่าเดิม สำหรับชาวราศีพฤษภก็คือนั้นที่เกิดระหว่าง วันที่สิบสี่พฤษภาคมจนถึงวันที่สิบสาม มิถุนายนที่ราคาที่ราคาอันนี้เป็นภาพคร่าวๆในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ชาวราศีพฤษภจะมีสามอย่างใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้น กับชาวราศีพฤษภทั้งปีนี้ที่ราคา เพราะนั้นชาวราศีพฤษภ ชีวิตจะเปลี่ยนความคิดจะเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมก็จะเปลี่ยนเพราะฉะนั้น การที่ชาวราศีพฤษภวางบางสิ่งบางอย่างได้ ชาวราศีพฤษภเข้าใจบางสิ่งบางอย่างได้มากขึ้น จะทำให้เงินทองมหาสมบัติ เข้ามาหาชาวราศีพฤษภแบบไม่ยากไม่เย็นที่ราคา อาจารย์เทพมึง มึงล็อกไพ่หรือเปล่า ไม่ล็อกแต่อาจารย์บอกนะว่าอาจารย์จับมาเนี่ย จับไพ่มาเนี่ยแม่นไม่แม่นไม่รู้แต่ไพ่ขึ้นมา จะต้องมีการเงินใหญ่มันก็หมายความว่า ดวงของประเทศเรากำลังดีขึ้น นะว่ากันเช่นนี้เลยสำหรับชาวราศีพฤษภ บางครั้งบางคราว นะมันจะมีอยู่บางช่วงอ่ะมันจะมีอยู่บางช่วงที่ชาวราศีพฤษภ รู้สึกไม่อยากจะทำอะไรเลย รู้สึกไม่อยากจะแตะรู้สึกไม่อยากจะจับเพราะมันหมดเรี่ยว หมดแรง แต่เชื่อเถอะว่ามันเป็นเรื่องชั่วคราวเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรื่องงาน ชาวราศีนี้ก็จะโดดก็จะเด่น จะไม่ว่าชาวราศีพฤษภสัญลักษณ์ก็คือควายป่า แล้วควายป่ามีความฉลาดมีการเอาตัวรอดได้เก่งมากๆเพราะนั้นชาวราศีพฤษภมักจะแบกภาระไว้บนบ่าตัวเองแบบไม่ปริปากบ่น มาเลยความลำบากมาเลย แต่สิ่งที่เขาต้องการคือ คนที่เขารักมีความสุขถึงแม้ว่าเขาจะอด แต่ก็ขอให้คนที่เขารักอิ่มท้อง นี่คือชาวราศีพฤษภที่ราคาเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภยิ่งแบกภาระมากเท่าไหร่ ความเก่งกาจความแข็งแรงก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภเนี่ย ไม่ว่าสิ่งสิ่งนั้นจะเหนื่อยแค่ไหนก็ขอแค่ว่าครอบครัวมีความสุข คนรอบข้างมีความสุขเพื่อนฝูงมีความสุขนี่เขาเป็นแบบนี้ที่ราคา แล้วชาวราศีนี้ สามารถที่จะเผชิญกับสัตว์ร้ายที่เขาเรียกว่าแม่งน่ากลัวแค่ไหนก็แล้วแต่ สามารถที่จะลุยกูไม่สนใจแต่ชาวราศีพฤษภกลับแพ้ทาง สัตว์ที่น่ารัก ไม่ว่าจะเป็นแมวอ่ะไม่ว่าจะเป็นกระต่ายไม่ว่าจะอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าถ้าทำอะไรให้ชาวราศีพฤษภโกรธหรือว่าเคืองรู้สึกไม่พอใจเขาจะจัดการเขาเรียกว่าล่อคืนเป็นร้อยเท่าพันเท่าเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เขารู้สึกดี รู้สึกว่าปลอดภัยรู้สึกว่าอบอุ่นใครที่ทำดีกับเขาชาวราศีพฤษภจะให้กลับเป็นร้อยเท่าพันเท่าเช่นเดียวกันที่ราคา นะว่ากันเช่นนี้เลยเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภเนี่ยอาจารย์บอกนะ ปีสองพันหกสิบแปดนี้สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเกี่ยวกับเรื่องของอะไร ภาระผูกพัน นะเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภก็ยังมีในเรื่องของอะไรการใช้การจ่าย เงินเงินทองทองเรื่องของการลงทุน หนึ่งไม้เท้าไม่ต้องกลัว ถ้าหนึ่งไม้เท้าขึ้นมามันหมายความว่าธุรกิจที่ทำอยู่ มันก็จะโดดเด่นขึ้นเป็นที่รู้จักของผู้คนมันก็ทำให้การเงินการทองเนี่ย ดีขึ้นนี่ละค่ะเนี่ยว่ากันเช่นนี้ส่วนในเรื่องของความไว้วางใจสำหรับชาวราศี ชาวราศีพฤษภเนี่ยอาจารย์บอกว่าอย่าไว้ใจใครมากเกินไป เพราะชาวราศีนี้พอให้แล้วเขาเรียกว่าให้จนเหลือกระหลึงเดียวให้เขาจนหมด เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีพฤษภค่อนข้างที่จะหนักแน่น เป็นราศีแห่งนักปฏิบัติ นะค้าขายเก่งเกิดมาเนี่ยขายเป็นเลยชาวราศีนี้ นะคลอดมาปุ๊บพรวดออกมาเป็นไงขายเลยขายไปเลยนี่คือชาวราศีพฤษภเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภพอได้เงินมาแล้วก็ ถึงจะมากแค่ไหนก็แล้วแต่ก็มักจะหมดไปกับคนใกล้ชิดนี่เป็นเรื่องปกติแต่เชื่อเถอะ ว่าสิ่งที่ชาวราศีพฤษภทำไปมันทำให้ตัวเองแข็งแกร่ง แล้วมันก็ทำให้ชาวราศีพฤษภ รวยขึ้น ใครจะคิดว่าการดูดวงเป็นเรื่องปัญญาอ่อนใครได้คิดว่าการดูจังหวะชีวิตเป็นเรื่องเหลวไหลนั่นเรื่องของเขา เพราะอาจารย์เทพก็ทำไปหน้าตามวิชาชีพไม่ต่างอะไรจากแพทย์จากหมอจากอะไรก็แล้วแต่ แต่ไอการที่ไปเจอไอหมอดูสินแสอะไรไปหลอกตังค์นั่นมันมันโจร ไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นอย่าเหมารวมอาจารย์บอกเลย แต่อาจารย์ก็ไม่ได้ว่ากันนะเขาก็มีคอนเทนต์ของเขาแต่คอนเทนต์ของเขา มันกลับไปถูกกับคนหมู่มากมันก็กลายเป็นว่า ก็สุดท้ายก็คือ ทำมาหากินนั่นแหละแม่อาจารย์เบียร์ก็ไม่ใช่คนเลวร้ายนะอาจารย์ดูแล้วเขาก็ ตรงไปตรงมาแต่ก็ระวังจะ หลงตัวเองจนกูไม่กลับ อาจารย์ว่าแค่นี้เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกไว้คือสรุปทั้งหมดทั้งมวลทั้งเล่มพระไตรปิฎกอะไรก็แล้วแต่ ทางสายกลาง ไม่ต้องพูดพร่ำยาวทางสายกลางที่ละขา สำหรับชาวราศีพฤษภในปีหน้านี้ใครอยากจะบรรจุราชการไม่ ใครอยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างนี้ มันเป็นซะอย่างนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภเรื่องการงานมา number one สำหรับเรื่องของสุขภาพชาวราศีพฤษภเนี่ยทำยังไงแรงก็ไม่หมดนะเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้เขาเรียกว่าเหมาะกับการฮึดจำบึดจำบึดจำบึด อยู่นิ่งไม่เป็นอยู่เฉยไม่เป็น อะไรที่ทำแล้วได้เงินกูเอาหมดนี่คือชาวราศีนี้เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีพฤษภเรื่องของการสอบบรรจุราชการเรื่องของการขึ้นตำแหน่งอะไรต่างๆจะเป็นไปตามแผนจะไม่มีการเปลี่ยนแผนทั้งสิ้นใครสอบทีสี่ไอ้ใครอะไรทำทีสี่อยากจะสอบปโทปเอกอะไรก็แล้วแต่ เอาเลยนะและปีหน้านี้เรื่องของการเดินทางมีไหม ก็มีแต่ไม่ค่อยมากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ต่างประเทศ ชีวิตก็จะดีขึ้นในเรื่องของการเงินแต่เรื่องของการเดินทางย้ายที่อยู่อาศัยไม่ค่อยมีถ้าจะมีก็หมายความว่าเป็นเรื่องของ การเรื่องงานหรืออาจจะหมายความว่าเป็นเรื่องของการ แก้ปัญหา นะว่าแบบนี้ส่วนในเรื่องของจิตใจชาวราศีพฤษภเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าชาวราศีนี้ ต่อจากนี้เขาเรียกว่าคำไม่จนคำว่าไม่คำว่าจนจะไม่กลับมาก้ำกาย มีกินมีใช้ที่รักหา แล้วอาจารย์ได้ไปศึกษาเดี๋ยวก่อนเรื่องของสุขภาพเนี่ยสุขภาพชาวราศีพฤษภเนี่ยให้ดูเป็นพิเศษเรื่องของอะไรเรื่องของ ทางเดินหายใจ ไม่ว่าจะเป็นการไอไม่ว่าจะเป็นหวัดไม่ว่าจะเป็นหืดหอบนะหรืออาจจะหมายความว่าเป็นเรื่องของหลอดลมอักเสบคอตีบคอพอกอันนี้ดูให้เป็นพิเศษเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีพฤษภ ในปีใหม่นี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ สำหรับอาจารย์เทพใครจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ถ้าทำแล้วรู้สึกว่ามีพลังมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นจำไว้นะ ศาสนาไม่มี จับต้องไม่ได้ กฎหมายจับต้องไม่ได้ความรู้สึกจับต้องไม่ได้พลังงานต่างๆความคิดจับต้องไม่ได้เพราะฉะนั้น อาจารย์เทพเนี่ย ไม่เคยไปตัดสินว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ไม่ดีสิ่งนี้ แย่สิ่งนั้นอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นกฎบนโลกใบนี้ทำหน้าที่ของเขา ฮะ อาจารย์กำลังพูดว่าอะไรอาจารย์หมายความว่าทุก
กระเป๋าสตางค์สุพิชยา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน
สิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ถึงจะจับต้องไม่ได้แต่อาจารย์ก็ไม่คิดจะลบหลู่ความเชื่อใคร ใครจะไหว้ใครจะไม่ไหว้ใครจะเชื่อใครจะไม่เชื่อ นะเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่าง ก็อาจจะตะเถนใหญ่ทีแล้วกลายเป็นว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล นะ จำคำนี้ไว้ดีๆแล้วกัน เพราะฉะนั้นคำว่า ทางสายกลางดีที่สุดอย่าแข็งมากอย่าอ่อนมากเอากำลังดีๆนะอาจารย์ได้ไปศึกษาในเรื่องของสีที่ถูกโฉลกสำหรับชาวราศีพฤษภนะชาวราศีพฤษภสีฟ้านี่ดี นะสีฟ้าดีสีน้ำเงินนี่ก็ดีเขาเรียกว่าสีโทนเย็นดี สีน้ำทะเลสีเขียวสีฟ้าพวกนี้ถือว่าดีสำหรับชาวราศีพฤษภนะแล้วที่เห็นด้านหลังนี้อาจารย์ก็โฆษณาไม่มีค่าใช้จ่ายไม่เสียตังค์ให้อาจารย์นะ ช่วยกัน ช่วยกันที่รักขาอ้าว ส่วนในเรื่องของดาวประจำชีวิตของชาวราศีพฤษภก็คือดาวศุกร์ แต่บางท่านอาจจะบอกว่าจะเทพชีวิตหนูนี่แม่งสุขสุขดิบดิบว่ะนี่แหละชีวิต ถ้าสุข ถ้าไม่มีทุกข์เราก็ไม่รู้ว่าสุข มันคืออะไรเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติที่จะสลับกันไปแบบนี้เสมอ ชีวิตก็เป็นแบบนี้เสมอนะเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวอิ่มเดี๋ยวหิวเดี๋ยวมันเป็นปกติของมันเพราะฉะนั้นโลกใบนี้ไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงเป้ง นะว่ากันแบบนี้ส่วนในเรื่องของดาวประจำชีวิตชาวชาวราศีพฤษภได้แก่ดาวศุกร์โอ้ดาวเลิศ ดาวที่ชื่อดาวเลิศที่ละขา ดาวศุกร์ก็คือความสำราญความประสบผลสำเร็จ นะความมั่นคงความมั่งคั่งความ happy ดาวศุกร์หมายเลขหก เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภตัวเลขที่จะไปเกี่ยวข้องกับชาวราศีพฤษภ ก็คือหมายเลขหก แล้วเราสามารถที่จะเอาหมายเลขหกไปทำอะไรได้บ้างอาจารย์อาจารย์เทพมังกรทอง ก็แล้วแต่ เลขบัตร เอ ที เอ็ม นะปลดล็อกหน้าจอเอาไม่ได้เฮียเดี๋ยวโดนเขานี่ได้เอาอะไรที่มัน เบอร์โทรศัพท์นี่ก็ได้เลขทะเบียนลงเลขทะเบียนรถหรือหมายเลขอะไรก็แล้วแต่ที่ผลรวมแล้วได้หกสามสามห้าหนึ่งหกศูนย์อะไรพวกเนี้ยอะไรที่รวมแล้วได้หกอันเนี้ยดีส่วนเรื่องของอัญมณีสำหรับชาว ชาวราศีพฤษภก็คือไพลิน แล้วก็เพชรอ่ะเพชรเนี่ยดีสำหรับชาวราศีพฤษภเอาเป็นว่าก่อนขึ้นปีใหม่นี้ใครมีลูกมีหลานให้ลูกให้หลานอายุไม่เกินหกขวบ นะขอให้เขามีความสุขขณะแหกปากร้องแหกปากอยู่ห้ามนะห้ามขอให้เด็กกำลัง happy มีความสุขแล้วให้เขาก้าม เดินข้ามธรณีประตูบ้าน เข้าบ้านในวันแรกของปีจะเกิดความโชคดีแต่ถ้าไม่มีลูกไม่มีหลานเด็กผู้ชายดีสุดตามตำรา ถ้าไม่มีเอาเด็กผู้หญิงก็ได้เพราะเด็กผู้หญิงไม่เกินหกขวบยังพรหมจรรย์อยู่ ส่วนถ้าไม่มีลูกไม่มีหลานตัวเราเองก็ได้ก่อนจะเดินเข้าบ้านให้นึกถึงแต่สิ่งที่ต้องการความรวยความสำเร็จสุขภาพดีความ happy อิสระภาพแล้วก็เดินก้าวข้ามธรณีประตู มันจะทำให้เราเกิดความโชคดีไปทั้งปีนั้นว่ากันแบบนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งขอให้เปิดไฟหน้าบ้านไว้ตั้งแต่สามเบ็ดนะสามสิบเอ็ดธันวาทะลุไปหนึ่งมกราคมขอให้สว่างไสว หน้าบ้านขอให้สะอาดนะไม่ใช่แม่งเมากันไอ้เหี้ยข้ามปีเมาข้ามปีเขาสวดมนต์ข้ามปีกูละเมาข้ามปีนะก็ไม่ได้ไม่ได้แย่ แปลว่าหลังจากนั้นปีนั้นไอ้เหี้ยเมาตลอดปีเลยสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นราศีแห่งความมึนเมา เพราะฉะนั้นเอาช่วงหนึ่งพอทะลุไปแล้วเนี่ยค่อยว่ากัน นะ กินอยู่พศสองพันปีเก่าเนี่ยกำลังกินเลยเฮ้ยอีกห้านาทีเว้ยไอ้เหี้ยหยุดเมากันก่อนเดินเข้าบ้านก่อนแต่ขอให้ happy นะเมาเมือไม่เกี่ยว อาจารย์จะไม่ตัดสินใครว่าเมาดีหรือไม่ดีเอาเนี่ยเอาตามตำราอ่ะว่ากันแบบนี้สุขภาพว่าไปแล้วลูกๆหลานๆก็จะเกิดความสามัคคีกันแต่ชาวราศีพฤษภ อย่าลงทุนอะไร ในสิ่งที่เราไม่รู้นะไพ่ใบนี้เป็นเรื่องของการจองจำหรืออาจจะหมายความว่าติดหางเลขไปด้วย นะ หมายความว่าไง ก็หมายความว่าทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่มั่นใจให้โทรหาให้โทรหาหมอดูที่ราคาเอาอาจารย์ว่ากันแค่นี้ หลังจากนี้ ก็จะพูดถึงเรื่องของอะไร กระเป๋าสตางค์สั่งรวยสุพิชยา กระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์นะเพราะฉะนั้น ชาวราศีพฤษภท่านใดอยากจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของฐานะการเงิน เริ่มจากการกระทำอะไรที่มันไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้ แต่นี่คือกระเป๋า ศักดิ์สิทธิ์ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจารย์เชื่อทูโทน หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย สำหรับรุ่นคลาสสิกส่วนรุ่นพรีเมียม หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย อันนี้เป็น product ของอาจารย์เอง นะ ถ้าอาจารย์ไม่ขายของอาจารย์ก็ไม่มีแดกเอาตรงๆเลย จะซื้อไอ้คนที่เรารักนี่ก็ดีจะเป็นลูกเป็นหลานไอ้ด่างไอ้เด่นไอ้ดอนอีลุงอีเลียมอีกอยแหลมใจนี่ก็ได้หรือจะซื้อให้ท่านผู้เฒ่าพ่อแก่แม่แก่ลุงปุ่นลุงแป้นประแจมประช้อยลุงปุ่นลุงปันน้ำมันยมิ่งอันนี้นี่ก็ดีนะ จะเกิดความเป็นมงคลยิ่งรุ่นนี้รุ่นพรีเมียม สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นี่ซิปอย่างดีเขาเรียกว่าใช้ไหมอย่างดีเย็บจากประเทศจากญี่ปุ่น ด้านในกว้างขวางโอโถงแล้วหนังเป็นหนังอย่างดีจะไม่ว่า กระเป๋าทุกใบของอาจารย์เทพจะไม่เหมือนกันสักใบ แค่คล้าย เพราะเป็นงานมือร้อยเปอร์เซ็นต์รับประกันตลอดชีวิตการใช้งานว่ากันแบบนี้เนี่ยถึงว่าซื้อไปแล้วหา <laughs> มีกลับมาซ้ำบ้างนะแต่อาจารย์ยังไม่ได้ออกแบบรุ่นใหม่รุ่นใหม่นี่ก็ทูโทนเนี่ยอย่างที่บอกเอาเป็นว่าเรื่องของทัศนคติ ในการใช้ชีวิตอาจารย์จะสอนแบบนี้ กฎแห่งความกตัญญู ทำแบบใดได้แบบนั้นจำไว้เลยนะ แล้วทัศนคติของคำว่ากตัญญูมันจะช่วยยกจิตใจของเรานะให้ใกล้ ให้ใกล้เข้า แหล่งที่จะเป็นพรอันประเสริฐเพราะฉะนั้นทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรารู้สึกว่าแม่ เราทำได้เรามีความสุข คนนี้ทำดีกับเราสักวันหนึ่งกูจะตอบแทนให้สาใจเลยนะกูจะซื้อแม่งทุกสิ่งทุกอย่างเขาอยากได้อะไรกูให้หมดเลยอันเนี้ยดีมากเพราะฉะนั้นจำไว้ว่ากฎนี้ก็คือทำแบบใดก็ได้แบบนั้น นี่คือกฎบนโลกใบนี้ นะฝากไว้หนึ่งรุ่นรุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์รุ่นนี้ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะรุ่นนี้ สองหมื่นเก้าพัน เอ้ยไม่ใช่ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ปีใหม่นี้ใช้ไปเลยแล้วของอาจารย์เนี่ยอาจารย์อาจารย์ใช้นะถือไปเนี่ยโอ้โหไม่ได้คนมอง ไม่ได้มองว่าไอ้เฮียนี่มึงเป็นตุ๊ดหรือเปล่ามึงถือกระเป๋าอะไรผู้ชายก็ใช้ดีอาจารย์บอกเลย มันจะบอกเลยว่าคนนี้มีความมั่นใจในตัวเองแล้วมันช่วยในเรื่องของอะไรโอ้โหความมั่นใจที่ราคา อ่าว่ากันแบบนี้เดี๋ยวโฆษณาให้ลูกศิษย์ลูกหาหน่อย ร้านบูไทยสาขาเยอรมนีรับสมัครพนักงานนวดโทรไปถามรายละเอียดกับคุณเล็ก ตามเบอร์โทรศัพท์นี้กินฟรีอยู่ฟรีขอให้มีเอกสารถูกต้องตามกฎหมายเพราะร้านนี้ถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะใครอยู่เยอรมันมีข่าวดีมีข่าวดีที่ราคาใครอยากกินเนื้อก็เนื้อแดดเดียวคุณทองขาว ตามเบอร์โทรศัพท์นี้นะท่านใดอยากจะกิน bamboo shoot หน่อไม้นะ bamboo shoot ก็ติดต่อไปคุณแสงตะวัน ส่วนท่านใดชอบในเรื่องของบุฟเฟ่อ่ะไม่ใช่เรียกบุฟเฟ่ว่าเฮียสตาร์ชาบูปิ้งย่างอิ่มไม่อั้นหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทจรัญสนิทวงศ์หกสิบอยู่ติดถนนเลยเขาเรียกว่าเห็นง่ายนะหรือท่านใดกำลังจะทำธุรกิจทำร้านอยากจะทำป้ายโฆษณาก็ชมรัฐโฆษณา ถามรายละเอียดตามเบอร์โทรศัพท์นะ แล้วปีใหม่นี้อยากจะทำตาสองชั้นวาจารย์ ไปถามรายละเอียดกับแพทย์หญิงทิติการ นะแล้วถ้าแคปหน้าจอไปก็น่าจะมีอะไรพิเศษตามป้ายโฆษณานี้อันนี้อาจารย์ไม่คิดสตังค์สักกะหลึงแล้วก่อนที่จะขึ้นปีใหม่นี้กับเหรียญดวงพิชัยสงครามเนี่ยเหรียญนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้างอาจารย์บอกเลยแก้ดวงได้ไม่ต้องกังวลเรื่องปีชงปีเชิงนะหนุนดวงเสริมโชคเสริมลาภแล้วก็จะตอกวันเดือนปีเกิดของเราอันนี้เป็นเหรียญเฉพาะนะของใครของมันเนี่ยอาจารย์ตอกมาแล้ว อาจารย์ตอกของอาจารย์มาแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย แล้วเงินตรงนี้จะนำไปช่วยซื้อรองเท้าให้กับน้องๆที่วัด ถ้ำตะโก นะวัดถ้ำตะโกอาจารย์จะทำโปรเจกต์นี้อีกก่อนตายขอทำความดีมั่งว่าไอ้เหี้ยทำชั่วมาตลอดนะแล้วก็ท่านใดอยากจะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของสะพานบุญเพื่อพี่น้องนะ รถวีลแชร์เพื่อผู้พิการก็ตามนี้แล้วก็จะมีตัวเลข เลขมหาเฮง ปีนี้ล่อไปเลยล่อว่ากันยาวๆเลย สามเลข สามตัวให้ไข่ อาจารย์เนี่ยเซ็งมาก กับการเปิดไข่ แปดสี่แปด แปดสี่แปดจากไอ้เจ้าไข่ การมีครอบครัว ดีนะอาจารย์บอกเลยแต่เราต้องใช้ความอดทนสูงมากจำไว้ว่าโลกใบนี้ถ้ามองทางวิทยาศาสตร์ เด็กที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ อาจจะมีคนที่แข็งแรงอาจจะมีคนที่อ่อนแอหรืออาจจะมีคนที่โง่คนที่ฉลาดเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นโลกใบนี้ก็เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเราต้อง เดินทางสายกลางอย่าไปสุดโต่งมาก นะ อ่ะอาจารย์ก็ขอให้ปีนี้สำหรับชาวราศีพฤษภ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระสยามเทวาธิราชพระแก้วมรกตศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาชาวราศีพฤษภและชาวไทยอยู่ที่อยู่ทั่วโลกสุขภาพแข็งแรงนะมีกินมีใช้อุดมสมบูรณ์รวยที่ละขา